จีบพี่ฟินได้ไหมคะ
จีบได้ค่ะโสดค่ะ
เอาอีกแล้ว
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยคนก็เลยไม่มาจีบสักที
วะ อ๋อพี่ฟินบอกว่าอะไรนะโสดค่ะจีบได้ค่ะ
เออเบกกี้ก็พูดดิโสดนะจีบได้ค่ะดิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ชอบเล่นอย่างเงี้ย จะไม่คุยด้วยเลย
ว้าย ไม่คุยจริงอ่ะเปล่า
จริง งอนเรา
หายยัง เอา ไม่ตามกฎคือต้องหายแล้ว
ยังไม่หายงอน
เอา หายยัง ว้าย ไม่งอแล้วนะ
เอาเอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้พอแล้วขี้เกียจ
เอา วะ เฮ้ยทุกคนดู ดู
ไม่ว่างทำงานอยู่
เนี่ย
ปวดหลัง
ไม่ยอมหายไปทุกครั้งเวลาที่เธอชิดใกล้ ไม่อาจ
เบกกี้ปวดหลังอ่ะ
งอนอยู่ ไม่นวดให้หรอก
หายได้แล้วโอ๊ย
ไหนลองพูดพูดแบบนี้สิ ดีกันนะคะ
พูดว่าอะไร
ดีกันนะคะ
ทำไมต้องพูดอ่ะ
อ้าว ลองลองพูดสิอาจจะหายกันดีกันนะคะ
ไม่พูด
งอนต่อ
เดี๋ยวพาไปกินขนม
ขนมมันล่อไม่ได้หรอก
เดี๋ยวโอนเงินให้ หายยัง
ยัง
ว้าย
ต้องต้องพูดตามน้องดีกันนะคะ
ไม่
น้องเบคดีกันนะคะน้องเบค
ไม่
เดี๋ยวจะหายให้
ไม่
เนี่ยเนี่ย มันสมควรหายไหมเนี่ย
ไม่ไม่พูด
ครับได้ไหมทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดี
โมโหเหรอโมโหแล้วเหรอ
อืม โมโหแล้ว